สวัสดีครับวันนี้ช่องบันดาลโชคอิมเรตครับจะพามาดูการคละเหรียญนะครับวัตถุมงคลนะครับที่ต้องมีการลุ้นเนื้อลุ้นเลขนะครับหรือว่าลุ้นอะไรก็ตามนะครับที่จำเป็นต้องลุ้นเนี่ยนะครับซึ่งวิธีการคละในวันนี้จะเป็นวิธีการคละที่ค่อนข้างที่จะละเอียดนะครับแล้วก็เป็นการคละที่ค่อนข้างที่จะได้ผลนะครับแต่ว่ามีความพิเศษอย่างนี้ครับเหรียญรุ่นที่เอามาให้ดูเนี่ยนะครับชื่อว่าเหรียญฉลองเจ็ดรอบนะครับแปดสิบห้าปีบารมีจันทวัณโณของหลวงปู่สูนย์ จันทวัณโณสกลนครครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับมีความพิเศษตรงที่ไม่ได้คละเฉพาะเนื้อที่เสียเงินจองนะครับหรือไม่ได้คละเฉพาะรายการลุ้นที่เสียเงินจองนะครับเหรียญแจกทานนะครับที่จะนำไปแจกทานนะครับก็ยังมีการเอามาคละด้วยนะครับเดี๋ยวลองติดตามชมดูครับ ท่านใดนะครับสนใจที่จะศึกษานะครับวัตถุมงคลหลวงปู่สูนย์นะครับ รุ่นที่ผมนำคลิปในการคละเหรียญมาให้ชมนะครับก็เข้าไปที่กลุ่มนี้ได้นะครับชมรมศรัทธาบารมีหลวงปู่สูนย์ จันทวัณโณครับผม ในกลุ่มนี้นะครับนอกจากจะมีเหรียญรุ่นฉลองเจ็ดรอบแล้วนะครับยังมีวัตถุมงคลอื่นๆนะครับหรือมีเรื่องราวต่างๆนะครับรวมถึงประสบการณ์นะครับจากวัตถุมงคลหรือประวัติและปณิธานนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ก็มีอยู่ในกลุ่มนี้ให้ทุกท่านได้ศึกษาครับเชิญเข้าไปติดตามได้ครับ การคละเหรียญอย่างเงี้ยนะครับทำเพื่ออะไรใช่ไหมครับก็เพื่อให้เหรียญเนี่ยนะครับมีการกระจายทั่วถึงนะครับการคละให้เหรียญเนี่ยผสมเข้ากันนะครับทำให้ผู้จองนะครับไม่ว่าจะจองเยอะจองน้อยหรือว่าจะอยู่ที่ไหนเนี่ยก็มีโอกาสลุ้นเลขลุ้นเนื้อนะครับที่สำคัญปลอดภัยครับทั้งกล่องและเหรียญไม่มีริ้วรอยครับเพราะว่าเราซีลอย่างดีแล้วครับผม เริ่มจากเหรียญวงรีนะครับเป็นเหรียญแจกทานครับนี่คือเหรียญแจกทานนะครับเหรียญวงรีแจกทานครับ ลองดูวิธีการคละเหรียญนะครับที่ค่อนข้างได้ผลสูงนะครับว่าเหรียญเนี่ยจะประปนนะครับผสมผสานกันไปทั่วถึงนะครับบอกว่าต้องบอกว่าลุ้นแบบลุ้นจริงๆนะครับ นี่ครับดูการโยกนะครับการกวาดของเหรียญเนี่ยเนี่ยการทำแบบนี้นะครับทำให้เหรียญเนี่ยกระจายไปทั่วนะครับทำให้ตัวเลขนะครับหรือว่าเนื้อต่างๆเนี่ยนะครับมันไม่มากองกันนะครับหรือว่าอยู่ใน ที่ที่เดียวกันหรือกล่องเดียวกันนั่นเองนะครับ อ่านะครับ ต่อมานะครับจะเป็นนี่ครับการคละเหรียญแจกทานเหมือนกันครับแต่ว่าจะเป็น ทรงหยดน้ำนะครับนี่ครับ อ่านี่ครับกวาดโกยนะครับทำให้เหรียญคละกันแบบอ่าค่อนข้างดีเลยนะครับต่อมานะครับเป็นรายการลุ้นละสองร้อยหกสิบเก้าครับกล่องแดงนะครับเป็นเหรียญวงรีนะครับลุ้นละสองร้อยหกสิบเก้าในกล่องนี้มีลุ้นห้าเนื้อด้วยกันนะครับดูการคละการโกยต่อมานะครับเป็นการคละเหรียญหยดน้ำรุ่นแรกครับเป็นเหรียญนะครับลุ้นนะครับหยดน้ำลุ้นละหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทครับ นี่ครับดูวิธีการคละเหรียญนะครับต้องทั่วถึงนะครับแล้วก็กระจายไปทั่วจริงๆนะครับต้องเรียนแจ้งอย่างนี้นะครับการทำแบบนี้นะครับเรามีการนะครับยกมือไหว้นะครับการขอขมาเรียบร้อยแล้วนะครับทำด้วยความเคารพนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการบูชาวัตถุมงคลสวัสดีครับ และหากท่านใดนะครับ สนใจวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่สูนย์ จันทวัณโณนะครับแห่งวัดป่าอิสระธรรมสกลนครนะครับอ่าแล้วก็ก็คือเหรียญที่นำมาคละให้ดูวันนี้นั่นเองนะครับเป็นเหรียญฉลอง เจ็ด รอบนะครับรุ่น แปดสิบห้า ปีบารมีจันทวัณโณครับปลุกเสกวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด เวลา สิบเอ็ด นาฬิกานะครับปีพุทธศักราช สองห้าหกสี่ นี้นะครับใครต้องการที่จะเช่าบูชานะครับหรือว่าสะสมวัตถุมงคลนะครับรุ่นนี้นะครับหรือรุ่นอื่นๆนะครับขององค์หลวงปู่สูนย์นะครับสามารถนะครับเข้าไปติดตามนะครับความเคลื่อนไหวนะครับศึกษาประวัติขององค์หลวงปู่สูนย์นะครับศึกษาประวัติของวัตถุมงคลนะครับรวมถึงดูเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวกับสิ่งดีๆนะครับก็เข้าไปที่กลุ่ม Facebook ชื่อกลุ่มว่าชมรมศรัทธาบารมีหลวงปู่สูนย์ จันทวัณโณครับ วันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับมีโชคมีลาภนะครับทำอะไรก็ให้สมหวังทุกประการนะครับผมเองนะครับหนึ่งในแอดมินของกลุ่มชมรมขอให้ทุกท่านมีความสุขสวัสดีครับ